สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่องยกระดับจิตวิญญาณ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมกดไลค์กดติดตาม ทั้งท่านที่ติดตามเก่าติดตามใหม่ ผมนำเรื่องราวที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการฝึกปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานคาถาอาคมต่างๆคาถาอาคมนี่เป็นเรื่องของความเชื่อเป็นเรื่องของความศรัทธาซึ่งทำไมผมต้องนำมาพูดมาคุยเรื่องของคาถานี้ก็มีประโยชน์ต่อสภาวะจิตวิญญาณของเราเหมือนกันเพราะว่าคนที่จะเข้าสู่ ไตรสรณคมนั้นมีกำลังใจที่ไม่เหมือนกันและระดับกำลังใจก็แตกต่างกันบางท่าน อาจจะมีความเชื่อในเรื่องของคาถาก็นำคาถามาท่องบ่นภาวนาในขณะที่ท่องบ่นภาวนาจิตก็สงบจากกิเลสเมื่อจิตสงบจากกิเลสก็เกิดความเป็นสมาธิสามารถนำสมาธิไปใช้ประโยชน์ต่างๆเชื่อมโยงกับการปฏิบัติธรรมได้อีกการปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานผมนำการปฏิบัติตามแนวนะครับเป็นแนวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้สอนได้แนะนำเอาไว้ ที่นำแนวของหลวงพ่อฤาษีลิงดำมานั้นก็เนื่องจากว่า หลวงพ่อบอกว่าลูกหลานหลวงพ่อนี้ค่อนข้างเยอะและสามารถฟังหลวงพ่อแล้วเข้าใจได้ง่ายเมื่อมีความเข้าใจก็มีกำลังใจในการที่จะปฏิบัติถ้าเกิดไม่มีความเข้าใจมีความรู้สึกว่ายากในการปฏิบัติธรรมะยิ่งทำให้ใจของเราไม่อยากปฏิบัติครับสามารถเข้าถึงแค่เพียงไตรสรณคมอย่างเดียว การปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเป็นคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสิ้นเพียงแต่ลีลาการสอนของครูบาอาจารย์อาจจะแตกต่างกันอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี้หลวงพ่อท่านก็ขยายความมาแล้วให้เราได้เข้าใจกันแบบง่ายๆหากเราฟังไม่เข้าใจเราต้องไปตีความหมายไปแปลความหมายไปตีความแบบเชิงวิชาการ ชาตินี้ในส่วนตัวผมเห็นทีจะไม่ได้ทันปฏิบัติเพราะว่า อายุเราไม่ได้ยาวครับไม่ได้ยาวนับพันปีหรือ500ปีไม่ทราบว่าจะตายเมื่อไหร่ความตายอาจจะมาถึงเราในเวลาใดก็ได้เพราะฉะนั้นเวลาทุกวินาทีมีคุณค่าทำอย่างไรที่จิตของเราจะเข้าใจหลักการปฏิบัติจิตให้มากที่สุดให้ง่ายที่สุดผมก็เลยเลือกฟังหลวงพ่อฤาษีลิงดำและปฏิบัติตามมาโดยตลอด การปฏิบัติของผมนี่ก็ไม่ได้ยาวนานมาก หรือไม่ได้ว่าสั้นจนเกินไปจนไม่เกิดความเข้าใจ โดยเฉพาะความคิดรวบยอดนี้สำคัญมาก การเข้าใจในเบื้องต้นนี้เป็นส่วนหนึ่งครับ เป็นฐานหลักที่เราจะต้องทำความเข้าใจในเบื้องต้น ท่านที่มาติดตามผมรับชมรับฟังที่ช่องนี้ก็มีตั้งแต่ท่านที่ยัง ไม่เคยปฏิบัติกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเลยก็มีที่ปฏิบัติ ไปแล้วก้าวหน้าไปแล้วก็มีมากมาย บางท่านก็อาจจะปฏิบัติอยู่แล้วติดขัดในสิ่งต่างๆ แต่มีบุพกรรมเกี่ยวข้องกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำมา ผมก็เลยนำในสิ่งที่หลวงพ่อสอนไว้นี่แหละ มาขยายความมาพูด แนะนำแบ่งปันก็คือเป็นการแบ่งปันประสบการณ์ปฏิบัติของผมเองครับ ผมไม่ได้ออกมามีความรู้สูงความสามารถสูงที่จะมาสอนกรรมฐานท่านผู้ชมนะฮะพุทธศาสนิกชน ผมไม่มีความรู้ตรงนั้น เพียงแต่นำแนววิธีที่หลวงพ่อสอนก็นำมาขยายอีกหนหนึ่ง การปฏิบัติก็เป็นการปฏิบัติที่ผมมีประสบการณ์ พอที่จะแนะนำกันได้บ้างเล็กๆน้อยๆ ถ้าท่านใดที่ปฏิบัติอยู่แล้วก็พอที่จะทราบ แต่ถ้าท่านใดยังไม่เคยปฏิบัติเลยแล้วถ้ามาฟังเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าผมนำมาคุยนี้บางทีมันก็เลยในเบื้องต้นขึ้นไปแล้วหลายๆท่านถ้าติดตามมาตั้งแต่ต้น ก็พอที่จะทราบ คลิปวันนี้ผมตั้งใจคุยเรื่องของพวกคาถาอาคมอีกนั่นแหละครับ เพราะว่าคาถาอาคมเนี่ยผมมีความเชื่อว่าเป็นฐานของกำลังสมาธิ ไม่ใช่แค่ท่องคาถาอย่างเดียวแล้วจะมีสมาธิเก่งต้องฝึกปฏิบัติครับ คาถาทำยังไงจะให้เกิดความขลังความศักดิ์สิทธิ์ อันนี้มันขึ้นอยู่กับศรัทธาครับ อันดับแรกเลยก็คือการรักษาศีล ศีลนี่ต้องรักษาให้บริสุทธิ์ การฝึกสมาธิ และการใช้ปัญญาพิจารณาคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วย โดยเฉพาะการลดกิเลสตัดกิเลส เบื้องต้นผมแนะนำควรจะต้องตัดสังโยชน์3ให้ได้ แล้วมาใช้คาถาอาคม พุทธาคมต่างๆ ก็จะมีประโยชน์นำไปใช้ประโยชน์ให้เกิดกับชีวิตของเรา เมื่อเรานำมาใช้ประโยชน์ได้แล้ว ความคิดของเราสภาวะจิตของเรา มันก็จะมีการต่อยอดทางด้านความคิด ในเบื้องต้นถ้าผ่านการตัดสังโยชน์3ได้อย่างอื่นนี้คงไม่ต้องคุยกันแล้ว เนื่องจากว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาเห็นแจ้งในเบื้องต้นแล้ว รอเวลาที่จะพัฒนาต่อยอดขึ้นไปด้วยการตัดสังโยชน์มากข้อขึ้นเรื่อยๆ การจะตัดสังโยชน์ได้สูงๆตามพระอริยเจ้าขั้นสูงนั้น เช่น พระสกิทาคาพระอนาคาและพระอรหันต์นั้น สมาธิเป็นตัวสำคัญครับ เรื่องของฌานสมาบัตินี้สำคัญมาก ถ้าจิตไม่มีความสงบไม่มีความละเอียดจนถึงฌานสมาบัติตัวสังโยชน์ก็คือตัวกิเลสที่ร้อยรัดต่างๆเราจะไม่เข้าใจเลยเพราะว่าเราจะเข้าใจได้เราต้องอาศัยกำลังของสมาธิขั้นสูงขั้นละเอียดเข้าไปเป็นตัวตัดสังโยชน์ในเรื่องสังโยชน์ครับถ้าเราท่องเนี่ยเด็กๆก็ท่องได้ใครก็ท่องได้แต่การจะเข้าไปตัดนั้นในตัวที่ละเอียดสูงๆนั้นมีความจำเป็นจะต้องใช้กำลังของสมาธิโดยเฉพาะฌานสมาบัติ จิตที่มีความสงบมีสมาธิเราก็สามารถใช้ปัญญาได้ดีในเรื่องของปัญญานี้มีหลายระดับ หลายระดับนี้ไม่ใช่ว่าคนนั้นฉลาดคนนี้โง่นะครับปัญญาในที่นี้ผมขออนุญาตเปรียบเทียบให้เห็นว่าปัญญาระดับเบื้องต้นเลยก็คือการมีความคิดในทางโลกสามารถเรียนรู้สิ่งต่างๆประกอบกิจการงานต่างๆพิจารณาวิเคราะห์แยกแยะหรือโยนิโสมนสิการได้แบบสบายๆนี่คือปัญญาในระดับปกติ ปัญญาที่มีกำลังของสมาธิฌาน1 2 3 4นี้เป็นปัญญาที่ขั้นสูงมีความละเอียดสูงเพราะว่าได้อารมณ์ของสมาธิมาช่วยเสริมทำให้เราสามารถเข้าใจสิ่งต่างๆที่มีความละเอียดซับซ้อนมากขึ้นไปได้นี่แหละครับถ้ามีความละเอียดลึกซึ้งแบบนี้เราสามารถพิจารณาได้เราก็สามารถที่จะค่อยๆใช้จิตเข้าไปตัดตัวกิเลสต่างๆได้นี่คือฐานสำคัญครับเกี่ยวข้องกับคาถาอาคม คาถาบทเดียวกันเนี่ย คนนำไปใช้100 คนใช้ได้ผลไม่เหมือนกันอันเนื่องมาจาก ฐานที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับฐานเนี่ยสำคัญมาก จะเป็นผลทำให้คาถามีความศักดิ์สิทธิ์บางทีถ้าเราปฏิบัติจิตได้ในการตัดสังโยชน์ในเบื้องต้นได้ความดีทุกอย่างปฏิบัติมาครบแล้วบางทีคาถาแทบไม่ต้องใช้เลย ที่ผมพูดออกมานี่เพราะว่าผมทราบความดีระดับไหนอันนี้แต่ละคนก็ไม่เท่ากันคาถาที่ใช้ได้ศักดิ์สิทธิ์ก็จึงไม่เท่ากัน นี่คือความเป็นจริงในเรื่องของคาถาผมจึงนำเรื่องคาถามาพูดมาคุยแบ่งปันท่านที่มีใจชอบเรื่องคาถาด้วย แล้วมาเรื่องของวัตถุมงคลวัตถุมงคลนี่ก็คืออย่างเช่นพระเครื่องหรือเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับผมจะไม่กล่าวว่ามีพลังหรือไม่มีพลังส่วนใหญ่ผมขอกล่าวในเบื้องต้นก่อนพระเครื่องต่างๆที่คุณครูบาอาจารย์โบราณอาจารย์ต่างๆตั้งแต่ อดีตแล้วที่ท่านสร้างมาส่วนใหญ่ท่านจะมีภูมิความรู้สูงในด้านต่างๆโดยเฉพาะเป็นพระอริยสงฆ์ขั้นอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณพูดง่ายๆว่าเป็นพระอภิญญา6นั่นเองนะท่านมีจิตตานุภาพที่สูง บางท่านอาจจะมองว่าเป็นเรื่องงมงาย ในส่วนตัวของผมในมุมมองของผมวัตถุมงคลเนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจเป็นเครื่องระลึกนึกถึงตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านอาจจะสงสัยว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องวัตถุมงคลพระเครื่องหรือ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้สอนตรงนั้นครับเราใช้ปัญญาพิจารณาจากคำสอนที่พระองค์ทรงบอกว่าให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย การระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยแต่ละคนก็มีเทคนิควิธีที่แตกต่างกันอันเนื่องมาจากกำลังใจ ที่ไม่เหมือนกันและระดับของกำลังใจก็แตกต่างกันบางคนไม่ต้องมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรเลยก็สามารถระลึกถึงนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระอริยสงฆ์ได้บางท่านอาจจะนึกไม่ได้ก็อาจจะมีเครื่องเตือนใจหน่อยอย่างเช่นพระเครื่องพระเครื่องนี้ถือว่าเป็นอนุสติครับจัดอยู่ในหมวดของพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานและสังฆานุสติกรรมฐานถ้าพระเครื่องนั้นเป็นรูปพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติ ถ้าพระเครื่องนั้นมีอักขระภาษาขอมคำสอนต่างๆหรือพุทธาคมต่างๆในนั้นจัดว่าเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน แต่ถ้าเป็นรูปครูบาอาจารย์เป็นพระอริยสงฆ์ก็จัดว่าเป็น สังฆานุสติกรรมฐานทุกครั้งที่เราหยิบขึ้นมาหรือเราจับ ที่เราแขวนอยู่นึกได้อ้าวนี่คือพระเครื่องเราจะทำความชั่วก็ไม่กล้าทำแล้วก็คือเป็นเครื่องเตือนใจว่าไม่ให้เราไปทำความชั่วนี่คือจุดประสงค์หลักของครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยโบราณมาเลยคือเป็นอุบายของครูบาอาจารย์ท่านท่านมีภูมิปัญญาสูงมาก และมีความละเอียดซับซ้อนจนเราอาจจะคาดไม่ถึงเลยก็ได้ ถ้าเราใช้ภูมิปัญญาแบบธรรมดาของโลกไม่ว่าจะเป็นปราชญ์ระดับไหนเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับปัญญาของโลก ซึ่งยังไม่ได้สามารถปฏิบัติจิตทำสมาธิให้เกิดฌานสมาบัติหรือตัดสังโยชน์ได้ก็จะมองในแนวเพียงแค่โลกเท่านั้นว่าสิ่งที่จับต้องได้นั้นคือของจริงของแท้ ถ้าจับต้องไม่ได้ถือว่าไม่ใช่ของจริงของแท้ ของต่างๆครับมันพิสูจน์ไม่ได้และไม่มีใครยืนยันรับรองได้ปล่อยให้เป็นเรื่องของศรัทธาทีนี้ความศรัทธาเนี่ยใครจะศรัทธาตรงกับความเป็นจริงหรือไม่ตรงกับความเป็นจริงนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งเราไม่กล่าวถึงเรากล่าวถึงว่าวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆที่เราเห็นที่เราสัมผัสที่เรามีอยู่ที่เราอาราธนาติดตัวเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องเตือนใจให้เรากระทำความดีหนึ่ง สองทำให้เรามีจิตระลึกนึกถึง คุณพระรัตนตรัยเป็นกรรมฐานก็เป็นพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐานสังฆานุสติกรรมฐานจิตที่ ระลึกนึกถึงอยู่จิตนั้นก็จะว่างจากกิเลสเป็นสมาธิในตัวซึ่งหาข้อเสียไม่ได้เลยเรามองกันด้วยปัญญาที่สูงกว่าระดับปัญญาธรรมดาโลกนิดหนึ่งนะครับด้วยกำลังของสมาธิเอาแค่ปฐมฌานพอจิตเราจะมีความละเอียดลึกซึ้งมากขึ้นจะสามารถเข้าใจอะไรต่างๆได้มากขึ้นเพราะว่ากำลังสมาธิเนี่ยมันมี พลังนะครับ พลังก็คือกำลังของความสงบ มันจะทำให้เราพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างได้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง โดยที่จะไม่มี มานะเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่มีเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวเองมาใช้ เราจะสามารถนำคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นมาตรวัดนะครับ เป็นมาตรฐานเป็นตัววัดนั่นเอง มาพิจารณาสิ่งต่างๆ เราจะเอาความคิดของเราความเชื่อของเรา หรือเอาสิ่งต่างๆที่เราเชื่อถือนับถือมาเป็นตัววัดไม่ได้ เราต้องเอาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็จะลากแต่ตำรามาอย่างเดียว มันก็ไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ มันอาจจะถูกตามตำรา แต่ในการปฏิบัติตามความเป็นจริงแล้ว มันอาจจะผิดเพี้ยนออกไปตามภูมิความรู้ ภูมิธรรมที่เราปฏิบัติที่เราเข้าถึง เรื่องของพระเครื่องก็จะมีการอาราธนาตามศรัทธาความเชื่อของเรา อาราธนานี้อาราธนาเพื่ออะไรครับ การอาราธนาพระเครื่องนี้ก็เป็นการ ระลึกนึกถึงคุณพระรัตนตรัยเสริมกำลังใจของเราให้มีความแข็งแรงในการที่จะยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยไว้ในจิตวิญญาณของเรา นี่คือประโยชน์ของวัตถุมงคล การอาราธนานั้นจะพูดภาษาไทยก็ได้ จะเป็นคาถาก็ได้ วันนี้ผมก็จะพูดคาถานะครับ เป็นการอาราธนารวมเลย ไม่ว่าจะเป็นพระเครื่อง เครื่องรางของขลังมีดหมอตะกรุด ทุกสิ่งทุกอย่างครับ เป็นการอาราธนารวมเลย ส่วนอาราธนาแยกย่อย ปลุกต่างๆ เสกต่างๆ อันนั้นก็ไปดูในคลิปช็อตได้ ในคลิปยาวก็มีผมก็พูดไว้หลายๆคลิป ก็จำไม่ได้แล้วว่าคลิปไหนบ้าง ให้ท่าน หยิบพระเครื่องหรือเครื่องรางของขลังท่านมาไว้ในมือ ทำใจให้สงบจากกิเลส ถอนหายใจสัก 2-3 หน นี่เป็นการฝึกพื้นฐาน แล้วตั้งนะโม3จบ ภาวนาว่า พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง พุทธังประสิทธิเม ธัมมังประสิทธิเม สังฆังประสิทธิเม อันนี้ก็สั้นหน่อยครับ แล้วก็มีอีกบทหนึ่ง หลังจากท่องนะโม3จบแล้วให้ท่านว่าดังนี้ครับ พุทธธรรมมหาอริยะ พุทธังมหานิยม เสน่หาลาภัง คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดมหาอุด มหาโชค มหาลาภ มหาอำนาจประสิทธิเม ธัมมังมหานิยม เสน่หาลาภัง คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดมหาอุด มหาโชค มหาลาภ มหาอำนาจประสิทธิเม สังฆังมหานิยม เสน่หาลาภัง คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดมหาอุด มหาโชค มหาลาภ มหาอำนาจประสิทธิเม อันนี้ยาวหน่อยนะครับผมไม่ทราบว่าจะขึ้นตัวหนังสือไว้ให้ท่านได้ทันหรือไม่ทันถ้าไม่ทันนี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปลงไว้ให้ในคอมเมนต์กันแล้วกันท่านสามารถนำไปท่องบนภาวนาได้ไม่มีข้อเสียครับผมพิจารณาไต่ตองอย่างรอบคอบแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์ต่อจิตใจของเรามีประโยชน์ต่อผู้ที่ศรัทธาในเรื่องของพลังจะมีหรือไม่มีผมไม่ขอกล่าวถึงทุกท่านล้วนมีคำตอบอยู่ในใจของท่านแล้วเพราะครูบาอาจารย์แต่ละท่านที่สร้างมาตั้งแต่อดีตเนี่ยล้วนเป็นผู้ที่มีจิตตานุภาพสูงโดยเฉพาะท่านเป็นพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณก็คือเป็นพระอภิญญา เราจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้เรายึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าหลักที่เรามีความเข้าใจหลักที่เราปฏิบัติได้ง่ายจะนำไปสู่กำลังใจในการปฏิบัติขั้นสูงๆต่อไป ขอบพระคุณทุกๆท่านครับหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์ต่อท่านที่มีใจเข้าถึงไตรสรณคมท่านที่มีความชอบในเรื่องของคาถาอาคมท่านที่มีความชื่นชอบในเรื่องของพระเครื่องวัตถุมงคลต่างๆเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวกำลังใจเราท่านก็สามารถนำไปท่องบ่นภาวนาใช้กันได้ ขอให้ทุกท่านจงประสบความสุขความเจริญมีความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ครับสวัสดีทุกท่าน